แต่นอพุทธังจงมาปกมาบังจงมากังมาเหลี่ยมอย่าได้ห่างไกลหนี คุณฤาษีกยาละทั้งคุณภากัจใจผู้เพิ่นความรู้ไหลบรรยายยกแยกตีแตกในคำพี กับทั้งนางธรณีผีเฒ่าเจ้าหลวงตลอดหมดทั้งปวงกับผมว่าขอวันทา จงมากุมจงมา ลำยามลำ ฟอน โอ้ยละนอ พระคุณ เอ๋ย แล้วสิบนิ้วขอกราบกรมปนมใส่เหนือเสียนผู้ขาเลี้ยงนำคู่สวนมาแล้วคู่นั้นคือดวงแก้วที่มีแววล้นลื่นสิทธิ์คอย่อยกขึ้นมือน้อมใส่เสียนบอนได้ยังบ่เพียนเลี้ยนบ่ท่านเห็นผู้นั้นเป็นคนสอนสู่ตอนจนลูกผู้เป็นคนสอนขากอกากอไก่สิทธิ์บ่หูโตใดคู่เป็นผู้ใส่สีให้ดีได้สุวรรณนอกจากนั้นการขีดหรือเขียนสิทธิ์กะเรียนนำคู่จะงานเป็นเขียนได้คู่เป็นคนสอนให้แนวใดคู่สู่อย่างสี่หนทางไงขาวิชาได้ใส่ตัวดีและสัวคู่กับคอยเพี้ยนสอนหวังให้ศิษย์ของตนได้ดีมีหนาขั้นศิษย์ได้ดีมาผู้เป็นผู้สอนสี่ก็มีใจส้มซื่นบ่ได้หวังแนวอื่นหวังแต่เพียงอยากให้ลูกศิษย์ได้เด่นดีผู้ขานี่ขอระลึกถึงบุญคุณอาจารย์เดชาผู้สั่งสอนความรู้สาธุเด้อคุณผู้ขาขอย่อมือไหวถวายกอดนอนนำลูกที่ลำอยู่ในเหมาสี่สองทางมาแนบข้างในระหว่างวางเสียงสำเนียงบทก่อนบอนจะหรือเว้าเขามาสู่สันตูมาแข่งไงมาแย่งลำสิงลิงขาหาลำอ้อเลือดลำคอยคำนำสู้คุณครูบาอาจารย์ผู้สั่งสอนความรู้ให้มาคำมาสู้มาอยู่มาสอยอะไรโตกตำต่อยผู้ถอยล่าทาสีฮะทาผู้ไทยล่าทาสี อ่ะขอกราบ เจ้า บ่มีแนวสีมาตอนมาฝากนอกจากเสียงลำเสียงแคนประเพณีไทยกับสวัสดีครับกับผมขอคำนับพวกท่านคนฟังอยู่ทั้งหน้าทั้งหลังก็ขอข้าละวะมือนี่ละพวกกับผมวงเดือนมาพ่อหน้าทับพ่อตาทานผู้มีเกียรติมานางอิงนางเบียดกันอยู่สอนหลอนส่วนว่าผู้เพิ่นนอนกอดเมียอยู่บ้านกับสวัสดีท่านไปสามใจลมคันได้ยินเสียงผมฝ่าจดฝ่าลิงยกสองขาเข่งๆกะจังมาฟังลำตัวของผมบ่ได้มาประจับนั่นที่ปีเทียว่าบ่เสือมืออื่นมือฮือสิเห็นผมบ่ฮือคันบ่จ้างมาใหม่มือนี่ย่าพ่อใหญ่เจ้าภาพศรัทธาเพิ่นได้จ้างผมมาให้ฟังคักๆบ่ไม่ได้ไปลักไปต้มไก่แกงจ้างผมมาแสดงด้วยเงินหลายบาทแล้วยังอนุญาตให้ปีบให้โฮหรือสิลุกขึ้นโยใส่น้ำก็ได้แต่ว่าหาบ่ให้แก้ผ้าป้าหำอยากอายสาวหมอลำศรัทธาเพิ่นว่า นอกจากนั้นสิเฮ็ดหยังกะยาบ่ห้ามจักแนวหรือสิเมื่อหล่นแอวเล่นแอวกับลูกแม่เฒ่ากะเลือแต่ใจเจ้าผู้บนมาของข้าวหรือสิยกสองข้าวเปิดขึ้นดำหนึ่งและจะหงายลงตึงผู้บนมักเสียงท่อนบ่ฟังลำพ่อกอดนอนมิดจีรีนี่ก็เป็นหน้าที่ของไผของมันมือนี่มาพอกันขอบคุณยังไง ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อใหญ่เจ้าภาพที่มานั่งฟังร้องฟังลำ <laughs> ขอบคุณเด้อพ่อใหญ่เจ้าภาพศรัทธาผู้เพิ่นจ้างหมอลำหมอร้องหมอร้องหมอลำมาลำมาลองทั้งพวกพี่น้องก็ขอบคุณคือกันที่มานั่งเป็นถันฟังหมอลำครูกับทั้งพวกทั้งมูลห้านปานเดียวส่วนว่าผู้เพิ่นเหลียวหน้าไปทางอื่นก็ขอบคุณสองหมื่นที่บ่สงใจส่วนผู้นั่งอยู่ในกับอยู่แคมหานนี่ขอบคุณสองล้านแถมอีกสองแสนที่ฟังลำฟังแค้นใจจดใจจ่อส่วนคุณแม่คุณพ่อผู้สร้างกองบุญผู้เพิ่นสารทุนอัดไพ่เบียบาทใจเพิ่นขาวสะอาดคักแน่ปานหยังจ้างหมอลำมาฟังหลายลอยหลายสั่งสาธุเด้อขอให้เจ้าสมดังความแม่มความหมายมีเงินใส่หลายๆอย่าเขือนอย่าขาดฝูงโลค่าพญาไทยห้างออกทิศว่าอานิสงส์พลาเจ้าทำเธอนี่ตายไปแล้วไกลไปถึงที่สวรรค์เมืองแม่นพวกหมอลำหมอแค้นก็บ่มีแนวให้ขออวยพรให้พ่อมันพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่สุขสำราญอยู่ตุ่มลูกตุ่มหลานทำมาค้าขึ้นนอนหลับไก่เจ้าได้เงินหมื่นเด้อพ่อเด้อ นอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนแบนมือไปให้เจ้าได้เงินล้านออกจากบ้านให้เจ้าลมขุมเงินขุมคำส่วนผู้มาฟังลำคุณพ่อคุณแม่ให้เจ้ามีตั้งแต่ความสุขสำบายมีลูกชายบอกล่อนสอนง่ายเด้อพ่อเด้อมีลูกสาวไก่แก่งไปลายคนหักคนหอมนายอำเภอมาตอมมือสี่มือห้าทั้งคุณลุงคุณป้าอยู่ดีมีแห้งมาเบิ่งการแสดงของหลานมือนี้ยาสิมีเจ็บไข้แนวใดมา พา ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้เด้อสิ่งนั้นขันสมดาม แม่นดังใจ เด้อพ่อเด้อเอ้ย โอ้ยคุณพ่อเจ้าภาพเอ้ยนาม เอาเดินก่อนหมอเคนยกอ่อย่อคู่ เว้ากับศรัทธาต่อ แม่นว่าเดินนายขตุกพุทธจอดสุธาหอดยนต์ทาพิไลทำวัดเจ้าหันหนาวใส่แขนออกท่าแอนทำท่าน้อยนายออกท่าแอนทำท่าน้อยนะขยายเป็นสำเนียงท่าเดินแฟนโกไหวแขนเล่นทำทรงออกท่าเป็นจังหวะบาดก่อนระบำใหญ่กายเพลงเสียงบรรเลงนี่ร้องเพลงกล่อมใจ เสียงบรรเลงนี่ร้องเพลงกล่อมใจเสียงสดชื่นได้สดสันได้บรรเลงเสียงเพลงร้องทำน้องฟอนดังเสียงเพลงร้องทำน้องฟอนแอทุกขาขึ้นยังไงเดินผ่ายสายตัวออกทายผู้สาวลำแลมองทั้งสองมือท่าทางเกินโกสับจังว่าลูกโสสิพันดอดย้อนกายบ่มียานดอกไอการท่าท่าทางหรือเด้อพอหรือสิมักแบบสร้างเทียมแม่อยู่ในดงปงจังหวะสำเนียงงอกขาแขนฟอดปาละครเขาเล่นในวงยิ้มใส่ลำแบบซาหรือไว้เกินว่ามันเก่งเหี่ยวเปียวเท่กว่าคนหรือเด้อแม่หรือสิมักโยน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 จังหวะหมูพี่ไม้ลำเป็นหลายวิธีท่าได้เข้าใครบ้างจังหวะกลางเขาใช้ลำไว้คอนแขนพร้อมทั้งขาทั้งเขียดจังหวะหิวตอนตอนเขาเอ็นทรงหรือสีออกท่าโค้งแบบอย่างลำตันลำเป็นสารพัดรูปทรงพอเสร็จจังหวะไว้ลำเมียผู้เขียวผู้เตลุมจังหวะลมพัดเผาเสียงเงาว่าคือดีขึ้นหน้าสู่มือจังหวะไม่ทันสมัยชอบทั้งใดทำตามดังใจฝูงทานเกินสำนานทั้งนี่ผู้ลำดีได้ของเป็นจังหวะถูกต้องลำได้ดังกันนับหนึ่งสั้นสมซื่อหมอเดือนกะว่าเดินสมควรท่าทั้งพอใส่การเดินไม่การลำไว้ลำซาลำซานี่จังหวะจังหวะลำม่านลำหมุนมาลำถูสาเต้นลำเล่นใส่แค่มีทั้งแขนขาย้อนน้ำกันยาวยาว สีหน้านวลส่วนได้ไว้เน่เท่านั้น